และ น้ำดื่ม นะครับอยู่ทางด้านหลังนะครับผู้ปกครองสามารถทานน้ำดื่มได้นะครับมีชากาแฟ น้ำเปล่า ไว้คอยบริการนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำหญิงนะครับอยู่ตรงหน้าเวทีขวามือ ส่วนห้องน้ำชายอยู่หลัง ด้านหลังของท่านนะครับ ด้านหลังและด้านหน้า ด้านหลังนั่นคือของผู้ชายด้านหน้าคือของผู้หญิงนะครับ อยากเข้าน้ำก็เดินเข้ามาเลยนะครับตรงนี้นะครับมีอำนวยความสะดวกให้นะครับ ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกา นะครับเราจะรับลงทะเบียน นักศึกษาใหม่นะครับปวชและปวส คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้ ผู้ปกครองนะครับสงสัย ข้อไหนนะครับจดไว้นะครับแล้วก็สามารถถาม คณะครูอาจารย์ได้นะครับ ครับเชิญครับท่านนี้ครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว มีทางเข้าไหม เดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าไว้ ประชาสัมพันธ์อีกนะครับ เอกสารที่ผู้ปกครองได้นะครับ อาจจะมีบางอย่างนะครับที่ผู้ปกครองจะต้องกรอกนะครับดูด้วยนะครับเอกสารนะครับผู้ปกครองครับ ที่รับเอกสารไปนะครับนะครับจะมีรับมาเอกสาร นะครับ
แดงมาแบบช่วยในกาแฟ
นะครับสะดวกก็จะแวะซื้อตรงนั้นได้นะครับตรงนั้นจะมีขายมีจำหน่ายทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ สินค้าของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ในระดับปวสนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือไทยนะครับไทยนะครับทีนี้มันจะมีอยู่สองระดับปวชกับปวปวสกับปวตปตรีนะครับคือไทยมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะบางคนไปซื้อไทยที่มันจะมีแถบ นะครับเป็นเส้น เป็นเส้นดิ้นสีทองนะขีดนะครับสองเส้นตัวนั้นจะเป็นระดับปตรีนะครับส่วนปวสจะไม่มีแถบนะครับเป็นคนไทยนะครับงั้นเวลาเราไปเลือกซื้อให้เลือกซื้อให้ถูกนะครับ นะครับเลือกซื้อให้ถูกถ้าปปวสจะไม่มีแถบนะครับส่วนปตรีจะมีแถบนะครับ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ปกครองที่นั่งอยู่ด้านหน้าครับตรงเก้าอี้สีแดงที่จัดไว้ข้างนอกครับเป็นของท่านคณะครูอาจารย์นะครับเรียนเชิญด้านในนะครับเรียนเชิญด้านในนะครับขอบคุณมากครับ นะครับ
กราบเรียนท่านคณะรองคณบดีฝ่ายวิชาการ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยนครพนม ประธานในพิธีที่เคารพ ข้าพเจ้านางสาวศิลปภาเปาลา เจ้าที่เจ้าหน้าที่งานแนะแนวอาชีพและจัดหางาน ในนามคณะกรรมการดำเนินงานการจัดโครงการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองและปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอขอบพระคุณท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดโครงการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองและปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ในวันนี้ ข้าพเจ้าขออนุญาตนำเรียนวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการพอสังเขปดังนี้ หนึ่ง นักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
เรียนท่านรองคณบดีคณะกรรมการดำเนินงานครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ผู้ปกครองนักศึกษาตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง และปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานทำให้ผมทราบว่าคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยนครพนม มีความตั้งใจและปรารถนาดี ต่อผู้ปกครองและนักศึกษา